สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ วันนี้รวีก็จะมาเล่าดวงให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนให้ฟังกันในเดือนกันยายนนี้นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ จุดที่น่าสนใจเลยก็มีจุดนี้ค่ะเพื่อนๆ จุดนี้ค่ะ แล้วก็จุดนี้นะคะ เดี๋ยวรวีจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันแปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ จะได้ไปวางแผนรับมือในเดือนกันยายนนี้นะคะ ว่ามันจะเป็นจะไดกันต่อเนาะอ่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ มีดาวพฤหัสเนี่ยกุมลัคนาแล้วเป็นราศีที่เรียกว่านรเกณฑ์นะคะ ได้นรเกณฑ์ที่เป็นแบบจรนะคะ นั่นแปลว่าช่วงนี้คุณดวงเฮงมากนะคะ มาก มากมากนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขค่ะ แล้วก็ อืมเป็นช่วงเวลาเสวยบุญค่ะ <laughs> แบบนี้เนาะเสวยบุญของคุณค่ะ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยคุณทำแล้วมันจะ lucky in game แล้วก็ lucky in love นะคะ ดังนั้นเนี่ยใช้ช่วงเวลานี้นะคะ enjoy กับมันเยอะๆค่ะ อะไรที่มันเป็นเรื่องมันมันรู้สึกไม่สบายใจนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยอันนั้นไม่จริงนะคะ อันนั้นคุณอาจจะคาดหวังมากเกินไปค่ะ เพราะว่าตามโหราศาสตร์เนี่ยคุณคือมีโชคดีมากนะคะ แต่ว่าโชคดีมากมากๆนะคะ มากๆจริงๆเนาะก็มีความสุขแล้วก็ enjoy เยอะๆค่ะอ่ะทีนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยบางคนนะคะจะได้มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่ค่ะ เริ่มต้นใหม่เนี่ยบางทีอาจจะเป็นการลงทุนนะคะ ลงทุนใหม่ หรือว่ามีบริวารใหม่นะคะ หรือว่ามีลูกเนาะบางคนมีลูกด้วยนะคะเป็นเกณฑ์ที่จะมีลูกในช่วงนี้นะคะ แต่การมีลูกเนี่ยอาจจะ ติดขัดนะคะ ติดขัด มีการติดขัดนะคะ ดังนั้นต้องแก้ปัญหาก่อน ถึงจะได้ถึงจะได้สิ่งที่ ตัวเองต้องการนะคะ ก็คือต้องมีการแก้ปัญหาต้องเขาเรียกว่าต้องเคลียร์เคลียร์อะไรหลายๆอย่างก่อนนะคะ ถึงจะได้สิ่งที่อยากได้นะคะสำหรับเรื่องทั่วไปของชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ ต่อไปก็จะเป็น เป็นในนี้แล้วนะ ขอนั่งลบก่อน ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ความรัก อ่ามาดูกัน ความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ความรักอ่ะตรงนี้ นี่ ความรักของชาวราศีเมถุนคือคู่ครองนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยอ่ะ อย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ ดาวพฤหัสเนี่ยทำมุมเล็งนะคะในเรื่องในเรื่องเรือนของความรักกับคู่ครองค่ะ แล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของดาวคู่ครองนะคะ นั่นหมายความว่าช่วงนี้คู่ครอง ให้ความสนใจคุณ เป็นพิเศษ นะคะ คู่ครองให้ความสนใจคุณเป็นพิเศษรักคุณ มากเป็นพิเศษนะคะ เขาบอกแล้วว่ามันดี <laughs> ของชาวลัคนาราศีมิถุนน่ะบอกแล้วว่ามันดีนะคะ คู่ครองรักคุณมากเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็คู่ครองนะคะ คู่ครองเนี่ยอยู่กับคุณ แทบจะตลอดเวลานะคะ ซึ่งมันก็ดีสำหรับคนที่ in love กับคู่ครองมากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ in love อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่อะไรนะ ถือว่าบางคนก็ไม่ชอบละกันนะคะอ่ะแต่สำหรับรวิรวิชอบนะ <laughs> แต่รวิไม่ได้เกิดลัคนาราศีเมถุนไง อันนี้ก็แบบตอบให้เฉยๆเนาะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นเรื่องของ อ่ะเรื่องของคนโสดนะคะ คนโสด คนโสดนะคะ คนโสด มีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เจอนะคะ เจอจากเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าวงสังคมโดยรอบของตัวเองนะคะ หรือวงสังคม ของตัวเองนะคะอ่า มีเกณฑ์ที่จะเจอแบบนี้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเจอเนี่ย มันก็เป็นเหมือนลิ้นกับฟันคบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ใช่ไหมเออหรือว่าอายุหมด บอกว่าเอ่อคนลัคนานะคะ คนลัคนาเมถุนเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นคนโสดเนาะ มีเกณฑ์ที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกระทบกระทั่งเรื่องฝีปากกันก่อน หรือว่าเกลียดกันก่อนเนาะ เกลียดก่อน ค่อยรักกันเนาะ เหมือนละครเลยเนาะ เป็นประมาณนี้นะคะ ในเรื่องความรักของคนโสดนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ อืม ต่อไป ต่อไป ก็จะเป็นเรื่องของ การ งานนะคะ การงาน การงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ต้องบอกว่าการงานของเขาเนี่ย ทำแต่งานนะคะ คือตัวเองเนี่ยทำแต่งานนะคะ บางคนเนี่ยมีเกณฑ์ลงทุนใหม่นะคะ มีเกณฑ์ตั้งร้านใหม่นะคะ บางคนมีเกณฑ์เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ โอ้ คือเป็นอะไรที่ อะไรใหม่ๆ สนุกในชีวิตนะคะ ชาวเมถุนเนี่ยจะได้รับ จะได้แบบรับไปนะคะ จะได้รับไปเนาะ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีเมถุนด้วยนะคะ ที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ได้ได้ตั้งร้านใหม่ ได้ลงทุนใหม่นะคะ ได้ทำอะไรที่คุณมีความสุขจริงๆนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ คุณอาจแบบขยันนะคะ มีเกณฑ์แบบขยันทำงานนะคะ แบบทำงานเสร็จแล้วก็เข้าตากรรมการด้วยนะคะ คือเข้าตากรรมการถึงเข้าตาเจ้านายนะคะ เจ้านายเอ็นดูนะคะ เจ้านายเอ็นดู แล้วก็ใครอะผู้ใหญ่นะคะ ให้ความช่วยเหลือนะคะ ให้ความช่วยเหลือ อ่า เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นประมาณนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในเรื่องของการงานค่ะ สุดท้าย ยังไม่สุดท้ายลืม การเงินนะคะ การเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ การเงินเนี่ย การเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนจะได้โชคลาภนะคะ จะได้โชคลาภ จากการเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่จากการลงทุนนะคะ ดังนั้นในช่วงที่ผ่านมาคุณไปลงทุนธุรกิจไหนนะคะ ลงทุนธุรกิจอะไรนะคะ เงินจะเริ่มเข้านะคะ เงินจะเริ่มเข้า แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงทุนเนี่ย ไม่ได้ลงทุนนะคะ เกณฑ์นี้จะไปตกอยู่กับบริวารหรือว่าลูกของคุณค่ะ ดังนั้นให้ลูกจับหวยให้นะคะ <laughs> ให้ลูกจับหวยให้นะคะ ลูกก็จะนำโชคมาให้นะคะแหมเป็นประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะคะ สิ่งที่ต้องระวังของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ เราวิอยากให้ระวังในเรื่องของปากนะคะ การปะทะนะคะ แล้วก็เรื่องของการทะเลาะนะคะ การทะเลาะ แล้วก็พอดีเห็นแบบดาวเกตนะคะ แล้วก็กุมมฤตยูนะคะ อยู่ในภพวินาศเนี่ย ให้สวดมนต์นะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็หมู่เสริมดวงนะคะ หลักๆเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอยากให้เราวิช่วยเคลียร์ให้นะคะ ว่าดวงชะตาตอนนี้ทำไมมันดูแย่จังนะคะทำไมไม่เห็นเป็นอย่างที่เราวิบอกเลยนะคะ เพราะว่าจุดตั้งรับดาวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ มันไม่เหมือนกันเลยนะคะ และนะคะเราจะใช้ทักษะตรีไวยแล้วก็นวางนะคะ ตรียางเข้ามาอ่านอีกนะคะ เข้ามาอ่านประกอบอีกเยอะนะคะ ถึงจะประกอบเป็นคำทำนายให้กับคนหนึ่งคนได้นะคะ มันไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ในสิ่งที่เราวิบอกนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่าหูไหนบอกว่าได้โชคใหญ่ไงเธอ ไหนบอกจะได้โชคใหญ่บอกจะได้โชคลาภอย่างเงี้ย แต่ทำไมไม่เห็นได้เลยนะคะต้องบอกว่าวาสนามันไม่มีมันก็ไม่ได้นะคะ เกณฑ์เดิมพื้นชะตาคุณมายังไงเนี่ย อันเนี้ยมันมันต้องไปดูก่อนนะคะ มันต้องไปดูก่อนเนาะ คือเราวิก็อยากช่วยเหลือค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาจริงๆนะคะ แล้วอยากให้เราวิช่วยให้เนี่ย มันติดต่อมาได้ที่ช่องทางที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่เกิดวันเสาร์นะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีเมถุนนะคะ และอยากที่จะเสริมพลังให้กับตัวเองนะคะ เราวิแนะนำอัญมณีชิ้นนี้นะคะ ตัวตัวหินอันนี้สีม่วงนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวอเมทิสเนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีพลังในการต่อเขาเรียกต่อสู้เนาะต่อสู้กับสิ่งหลายๆอย่างลดความวิตกกังวลนะคะ แล้วก็ช่วยให้คนที่คนที่เป็นคนที่เกิดวันเสาร์ในลัคนาราศีเมถุนเนี่ยผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ก็ติดต่อนะคะที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีการแนะนำนะคะ ก่อนที่จะนำอะไรต่างๆ หินต่างๆ หินมงคลต่างๆนะคะ หรือว่าสร้อยคอเครื่องประดับสีเนี่ย ก่อนที่จะเอาไปใช้เนี่ยรวิก็จะมาเล่าให้ให้ฟังก่อนว่ามีข้อควรระวังอะไรที่ต้องต้องทำบ้างนะคะ แล้วก็ควรที่จะต้องใส่แบบไหนใส่ยังไงใส่วันใดด้วยนะคะอ่ะก็ติดต่อได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ค่ะ และในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดวงของชาวลัคนาราศีเมถุนก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ในครั้งหน้าค่ะ ดวงของชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงกันบ้าง ก็ติดตามช่องรวิไว้ด้วยนะคะ ในช่องทางที่ทุกคนเนี่ยกำลังรับชมรับฟังอยู่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด follow รวิไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในเดือนหน้าตุลาคมนะคะคำทำนายของตุลาคมสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบการอ่านดวงในสไตล์ของรวิวรรณดาพยากรณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ